โอ้โห พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ทำไมเหรอซาร่า ของแบบนี้มันดียังไง คุ้นเคยไหมคะ <laughs> นี่คือการขายแบบไม่มีหน้าร้านออฟไลน์อีกทางหนึ่งค่ะ จะเรียกว่าออฟไลน์ได้ไหมเนาะนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เรามีทีวีดิจิตอลแล้วนะคะ ก็กึ่งๆเนาะนะคะ แต่เอาเป็นว่าทางโทรทัศน์แล้วกันค่ะนะคะ เป็นวิธีการขายที่เราคุ้นเคย และปัจจุบันก็ยังขายได้ดีอยู่ค่ะ กับสินค้าบางประเภทค่ะนะคะ แล้วก็กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายบางกลุ่มด้วยค่ะ ที่นิยมการดูทีวีอยู่ค่ะ ดังนั้นนี่ก็เป็นที่มาของช่องทางการค้าอีกแบบหนึ่งค่ะ คือการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางโทรทัศน์ค่ะ ซึ่งมีธุรกิจมากมายเลยนะคะ ที่ทำ หน้าร้านแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทีวี Direct O Shopping นะคะ 24 hours อะไรต่างๆนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ การค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางโทรทัศน์เปิดโอกาสให้เห็นสินค้าและบริการแบบที่มีการสาธิตด้วยนะ แล้วก็มีรูปแบบวิดีโอด้วยนะคะ ซึ่งจอร์จกับซาร่าก็เคยเป็นคนที่มาสาธิตผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ยเราอยากเป็นอย่างเขาบ้างจัง เราอยากได้ใช้บ้างจังนะคะ นี่ก็คือแนวทางค่ะนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่มาออกการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางโทรทัศน์เนี่ย มันต้องมีความแตกต่าง มันต้องโดดเด่น มันต้องได้ มันต้องโดนค่ะ มันถึงจะมีคำว่าโอ้ยสุดยอด มันยอดมากนะคะ ดังนั้นมันต้องมีจุดเด่นที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นค่ะ เพราะการขายของทางโทรทัศน์มีราคาสูงพอสมควรเลยนะคะ เรียกว่าเมื่อสูงกว่าเมื่อเทียบกับสื่ออื่นๆค่ะ เพราะต้องมีทั้งค่าตัวนักแสดง ต้องมีทั้งค่า airtime นะคะ ต้องมีค่าพนักงานรับโทรศัพท์อีกนะคะ แล้วรวมถึงของแถมที่เร้าใจอีกนะคะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยที่จะมาออกการค้าแบบไม่มีหน้าร้านแบบนี้มันต้องมีจุดเด่นมากๆ โดดเด่นมากๆค่ะ แล้วรวมถึงเนื้อหารายการนะคะ ต้องมีความน่าเชื่อถือ ความน่าสนใจนะคะ ที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วมันต้องใช้ มันต้องซื้อเลย แล้วนอกจากนี้ต้องเข้าใจนะคะ ในแง่ของลูกค้าที่จะดูผ่านช่องทางทางโทรทัศน์ค่ะ ว่าเป็นลูกค้ากลุ่มไหน ควรจะเป็นสินค้าประเภทไหนนะคะ อย่างที่เกริ่นไว้นะคะ ว่าลูกค้าบางคนนะคะ ผู้บริโภคบางรายก็ไม่ได้ดูโทรทัศน์เลยก็มีนะคะ กลุ่มที่ดูอยู่คือกลุ่มประเภทไหนนะคะ หลายคนก็ตอบในใจว่าเป็นกลุ่มแม่บ้านบ้างนะคะ กลุ่มสูงอายุบ้างนะคะ อะไรแบบนี้ค่ะ พวกนี้เป็นกลุ่มสำคัญของสินค้าแบบนี้ และรวมถึงต้องสร้างความเชื่อมั่นการรับประกันด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ย การค้าแบบไม่มีหน้าร้าน เราไม่ได้สัมผัสของจริง เราไม่ได้ทดลองจริงนะคะ จอร์จกับซาร่าเป็นคนสาธิตให้เรานะคะ บางทีการช่วยรับประกันความพึงพอใจนะคะ หรือการรับประกันการส่งถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยนะคะทำให้มั่นใจในการสั่งซื้อมากขึ้นค่ะ นะคะ ซึ่งตัวอย่างมีเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยรายการต่างๆ พวกนี้ก็เอามาอยู่บนสื่อดิจิตอลด้วยนะคะ อย่างเช่นเมื่อจบ รายการทีวี Direct นะคะก็มีการเอามาโหลดบน YouTube ให้ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกก็มีค่ะนะคะซึ่งนี่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางโทรทัศน์ค่ะ ตื่นเต้นแล้วนะคะเราก้าวเข้ามาสู่สื่อที่สำคัญนะตอนนี้นะคะที่บางทีเราเรียกว่าสื่อดิจิตอลหรือบางทีเราเรียกว่าการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์ค่ะก็คือว่ามีการเชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะความหมายก็คือว่าเป็นการจำหน่ายที่ผู้ซื้อไม่ต้องเดินทางไปซื้อสินค้าที่หน้าร้านแล้วค่ะเพียงแต่อาศัยอินเทอร์เน็ตค่ะซึ่งอินเทอร์เน็ตมีประสิทธิภาพมากค่ะเราสามารถดูได้ทั้งภาพได้ยินเสียง ดูเป็นวิดีโอก็ได้อะนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้ตอนนี้มีหมุนภาพแบบ360องศาก็ได้อะและรวมถึงเราจ่ายเงินผ่านอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะคะเรียกว่าเป็น wallet นะคะคือมีกระเป๋าตังค์ดิจิตอล นะคะซึ่ง <laughs> นักศึกษาบางคนบอกอุ้ยจ่ายเงินมันกว่ากระเป๋าตังค์จริงอีกค่ะอาจารย์เพราะว่าหนูไม่รู้สึกเลยค่ะว่าเงินมันได้ไปแล้ว <laughs> นะคะจะจ่ายพันจ่ายหมื่นจ่ายแสนก็คลิกเดียวเอาอยู่นะคะแล้วก็เรารอรับสินค้าอยู่บ้านได้เลยค่ะซึ่งอันนี้มีศักยภาพเพิ่มขึ้นมากมายเลยโดยเฉพาะในยุคที่เราเพิ่งผ่านช่วงโควิดเข้ามานะคะ การค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางออนไลน์มีอะไรได้บ้าง มีเว็บไซต์ จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่าอีเมลค่ะนะคะซึ่งในเรื่องในตอนนี้เราจะรวบอยู่ด้วยกันแล้วนอกจากนี้ยังมีสื่อสังคมออนไลน์และแอปพลิเคชันด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงในตอนต่อไปค่ะนะคะซึ่งแน่นอนกลุ่มเป้าหมายคือลูกค้ากลุ่มที่ใช้อินเทอร์เน็ตค่ะก็น่าจะเป็นคนที่ฟังอยู่ณตอนนี้นะคะเราใช้อินเทอร์เน็ตเราก็ล้วนเป็นลูกค้าศักยภาพของการค้าแบบไม่มีหน้าร้านออนไลน์นั่นเองปัจจัยที่สำคัญนะคะต้องพิจารณาเรื่องของกลุ่มเป้าหมายค่ะนะคะงบประมาณนะคะขอบเขตที่เราจะจัดทำนะคะรวมถึงคู่แข่งขันค่ะต้องมีการเปรียบเทียบกับคู่แข่งแล้วก็ความเหมาะสมของผลิตภัณฑ์ค่ะคงต้องบอกว่าไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างสามารถทำการค้าแบบไม่มีหน้าร้านออนไลน์ได้นะคะของบางอย่างมันก็แบบ มันต้องมาลองจริงมันต้องมาหน้าร้านจริงอะเนาะแต่การค้าแบบไม่มีหน้าร้านออนไลน์อาจจะช่วยให้ข้อมูลประกอบได้ค่ะ นะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องสำคัญค่ะสำหรับเรื่องเว็บไซต์นะคะก็มีทางเลือกมากมายนะจะทำเว็บเองจะจ้างคนอื่นทำเว็บนะคะหรือจะใช้เว็บสำเร็จนะคะสิ่งที่สำคัญเราต้องพิจารณาว่าเว็บไซต์มันต้องเหมาะสมกับสินค้าเราค่ะมีทางเลือกการชำระเงินนะคะที่สะดวกปลอดภัยนะคะเราใช้อีเมลเป็นส่วนประกอบในการสื่อสารได้ค่ะอาจารย์ก็เพิ่งจองตั๋วเครื่องบินนะคะก็จองผ่านเว็บไซต์เนี่ยค่ะแล้วก็มีอีเมลมาเตือนนะคะให้ print boarding pass ทางอีเมลนะคะหรือเข้าไปเว็บไซต์อีกไปเลือก print boarding pass ทุกอย่างมาสนับสนุนกันหมดค่ะสำหรับการค้าแบบไม่มีหน้าร้านทางเว็บไซต์และอีเมลค่ะแล้วอย่าลืมนะคะระบบส่งมอบและขนส่งต้องมีความปลอดภัยค่ะแล้วก็ต้องรับประกันว่าถึงมือผู้ซื้อแน่นอนในกรณีที่เป็นสินค้านะคะมีการรับประกันสินค้าและติดตามผลหลังการขายค่ะซึ่งตัวอย่างของเว็บไซต์มีเยอะแยะมากมายค่ะถือเป็นยุคเริ่มต้นนะคะของการทำอีคอมเมิร์ซคือเราทำผ่านเว็บไซต์ก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Air Asia นะคะเว็บไซต์ขายของต่างๆนะคะเว็บไซต์เซ็นทรัลออนไลน์พวกนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเว็บไซต์สร้างความน่าเชื่อถือได้มากกว่าสื่ออื่นๆออนไลน์ค่ะซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเราสามารถเริ่มต้นการค้าแบบไม่มีหน้าร้านนะคะถ้าเรามีสินค้าเยอะหน่อย มีบริการหลายอย่างเราสามารถเริ่มต้นด้วยเว็บไซต์ค่ะเป็นเสมือนทั้งนามบัตรและเป็นเสมือนทั้งห้างสรรพสินค้าให้เราได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนหน้านะคะสำหรับการค้าแบบไม่มีหน้าร้านออนไลน์นะคะซึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายค่ะจะผนวกด้วยเรื่องของสื่อสังคมเรื่องของแอปพลิเคชันซึ่งมีบทบาทมากมายเลยค่ะในยุคนี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ